ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม แป๊บนึง คือ เมื่อก่อนตอนที่เรามารอบนั้นนะคะที่พูดเอาไว้ ว่า เหมือนชาวบ้านเขาเอาหมอผีหรืออะไรเนี่ยแหละมาทำพิธี มาทำพิธีกั้นเขตเอาไว้ แต่เรากลับมารอบเนี้ย เขาไม่ได้กั้นเขตแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเขตทางคุณไสยมนต์ดำและอันนี้คือเขากั้นเป็นประตูเลยทุกคนกั้นเขตแดนประตู หมู่บ้านเลย เหมือนแบบว่าคือไม่ให้แกออกมาดูทุกคนเขาทำเหล็กแหลมเอาไว้ เห็นไหม เห็นปะ เขากั้นเขตแดนเอาไว้เลย รอบก่อนมายังไม่มีประตูนะคะอันนี้เขาทำประตูแล้วนะ กัน ยายออกมาและกันชาวบ้านหรือเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปด้านใน เขากันแบบนี้เลยทุกคน แล้วที่เข้าไปด้านใน ใน TikTok เห็นหมดแล้วนะคะ เมืองมันเปลี่ยนไปหมู่บ้านมันเปลี่ยนไปแปลกๆแปลกๆอะไรคือ มันมีบ้านผุดขึ้นมาบ้านที่เหมือนแบบมันร้างอยู่ตั้งนานแล้วอะแต่ทำไมรอบก่อนเรามาแล้วมันไม่เห็น ทุกคนเข้าใจไหม รอบก่อนเรามาไม่เห็นไม่มีแต่รอบนี้มันมาเราบีมามันเหมือนมันก็บ้านมันก็ตั้งอยู่ของมันอะ แบบว่าคือร้างแล้วอะบ้านร้างเลยอะ ทำไมรอบรอบนี้เราถึงเห็นรอบที่แล้วที่เรามาหลายๆรอบถึงไม่เห็น อ่ะทุกคนเข้าใจยัง ไป ประตูของจริงเลยทุกคน โอ้ อุ้ย ไป นะคะบีมีอะไรเดี๋ยวบีจะวิ่งออกมาทางหน้าประตูเดี๋ยวขอปิดประตู ใช่มันแปลกทุกคนเอ้ยปิดไม่ได้ประตูหนักมาก โอ้ยเฮียปิดไม่ได้เอาปิดได้ละ โอ้ยชาวบ้านเขาทำประตูไว้อย่างนี้เลยอะ ทุกคนเขาทำ เนี่ยทุกคนมันแปลกตาปะ แต่มันก็คือแบบว่า มันอยู่ของมันจนแบบว่ารกร้างไปหมดแล้วอะแต่ทำไมเรามา เรามาเราไม่เห็น เรามาเราไม่เจอ ไม่เห็นเราจะเห็นบ้านแค่ไม่กี่หลังเองอะ เหมือนเขา ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าแกชอบ ไหว้อะไรแปลกๆในบ้าน แกบังตาเราปะ แกน่าจะบังตาเราปะ แล้วรอบล่าสุดเมื่อกี้ตอนที่ TikTok ที่บีตกใจคืออะไร บ้านแกหลังข้างเออข้างในนู่นอะ บีเห็นแสงไฟวาบ แสงไฟวาบวาบ สวัสดีค่ะหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะคะสวัสดีค่ะ ใช่มันแปลกค่ะพี่โอ้โห แปลกแปลก ทำไมคะขอเหตุผลเขาส่งอ๋อ ทุกคนดูดิเห็นปะ มันแปลก อ่ะอันเนี้ยเมื่อก่อนมันจะมีแค่หลังนี้ หลังนี้ แล้วก็ตรงไหนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยแปลกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแปลก ไม่เคยเหมือนแบบเขาพรางตาเราเปล่าวะ เขาพรางตาเราหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน ข้าวโพด ข้าวโพดแห้ง อันนี้คือข้าวโพดแห้ง มันคือบ้านร้างอะทุกคน มันขึ้นได้ปะวะ โอ้โหพังพังแน่ถ้าขึ้นคราวนี้พัง ขึ้นได้ปะวะอึ๊บ ข้าวโพดแห้งว่ะ คือมันแบบไม่มีแบบ เฮ้ยอุ้ย นั่นไงกูขึ้นไปบ้านพังแล้วอะไรร่วงมาจากข้างบนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เสียงคนแก่ เสียงยาย เอาแล้วสกลนครค่ะพี่หนูมาไกลนะคะเพราะเรามีผู้ใหญ่ใจดี เนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะร้องอ๋ออะไรคือแปลกตานี่ไง แปลกตาหมดเลย เนี่ย ทำไมมารอบนั้นมันไม่มีวะ มันแปลกตา แกบังตาแน่นอน นี่แกใช้วิชาอะไรบังตาหรือเปล่า ยาย เนี่ยหลังเก่าแกอันนี้คือหลังเก่าแก นะคะ อันนี้คือหลังเก่าแก ยาย นี่นี่นี่หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ที่แกอยู่ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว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 อยู่หลังไหนวะอยู่หลังไหน เดี๋ยว ยาย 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 หลังอะไรพี่ไม่มีอุ้ยมีแต่ลูกเขียด อ้ายอ้ายมาเร็วเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยาย พี่ช่วยไปหน่อย ยาย ยายทำอะไรในบ้านน่ะ ยายทำอะไรในบ้านน่ะ ยาย ยายจ๋า โอ้ยแมงวันเต็มเลยอ่ะ ไส้ไส้อะไรวะเนี่ย ไส้ไก่ ว้าว หายไปแล้ว ยาย สองพันท่านนะคะพี่ กดแชร์ให้พี่หน่อยนะ แปลก เขาบังตาแล้วเปล่าทุกคน แล้วชาวบ้านเขา ทำกำแพงกั้นปิดหมดเลยอะ่ะ เขาไม่ให้แบบว่าเขากันนะคะกัน คน กันเด็ก เข้ามาด้านในนี้นะคะเขาปิดหมดเลยและกันยายแกออกไปด้วย และบ้านแกอยู่ข้างในนู้น อันนี้คือบ้านหลังเก่า บ้านหลังนู่นอยู่นู่นข้างใน แกไม่อยากให้เข้าปะวะ ยาย ยาย เฮ้ยนี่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  ทุกคนจะแจ้งว่ายายแก ตาผ้ามัวนะคะเขาตาจะไม่ค่อยดี แกจะใช้ฟังซะส่วนใหญ่ แล้วก็มองผ่านแสงไฟฉาย ยาย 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 ยายมีเงาใช่สิเขาไม่ใช่ผีนะคะและเขาก็ไม่ใช่คนนะคะ บางครั้งบางวันเขาก็คนปกตินะทุกคน อ่ะทราบเอาไว้ ยาย โอ้ยุงกัด ยาย บางวัน กลางวันหรือบางวันเขาก็เป็นคนปกติเป็นยายแก่ๆ เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ยายเข้ามาใกล้ยายอย่าเข้ามาใกล้ยายอย่าเข้ามาใกล้ยาย ยาย กินมึงอะไรเราไม่กินกูไม่กินไอ้เหี้ย ไม่กิน ยาย เอาแล้ว คนพี่แล้วกูบอกไงว่าเป็นผีอ่ะ เหี้ย เขาคือปอบ ปอบค่ะพี่ปอบกลางวันก็คือคนปกตินั่นแหละ ตกกลางคืนยิ่งวันพระวันโกนเนี่ยยิ่งหนัก อันนี้เราเลือกที่จะไม่ไม่มาวันพระวันโกนนะ เลือกที่จะไม่มา วันพระวันโกนนะ โอ้ย เจ็ดแม่งเอ้ย เขาคือคนนะคะตกกลางคืนเขาจะมีพฤติกรรมแปลกๆที่ชาวบ้านเขาบอกกินของเน่าของ ของสด ประมาณนั้น ที่ชาวบ้านเขาเห็นเลยก็คือกระโดดจับลูกเขียดกินตามพื้น คือคนไม่กล้าอยู่ทั้งหมู่บ้าน ยาย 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 เดี๋ยวพี่จะพยายามเข้าไปบ้านแก จะพยายามเข้าไปบ้านแกนะคะ จะพยายามเข้าไปบ้านแก <coughs> โอ้ยเฮ้ย ยาย เฮ้ยระแวงว่ะทุกคน ทุกคน ระแวงมาก ทุกคนดูหลังให้หน่อย ดูหลังให้หน่อย ยาย เฮ้ยทุกคนดูหลัง ยาย ยาย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงว่ะ ได้ยินเสียงว่ะ ได้ยินเสียง เฮ้ยเขาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว ทุกคนเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวจะแอบเข้าไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย ไม่เหงือหอหนีซอมบี้เลย เข้าไปแล้ว ทุกคน เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกขอบคุณมากๆค่ะพี่เพจนี้นะคะบีมไม่ได้ไลฟ์มาเกือบสองปีนะคะพี่ คนดูเท่านี้ก็ถือว่าดีใจแล้วนะคะพี่สองปีที่ไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้ไลฟ์ครั้งแรกเลยค่ะ ยาย ยาย เนี่ยเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยที่พี่อุ้ย อะไรเนี่ย ไส้ปะเนี่ย ใช่ไส้เปล่า ใช่ไส้เปล่า หืมส่องมากไม่ได้ เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้วยาย ทำไมไม่มาดูตอนกลางวัน โอ้ยพี่แล้วหนูจะทำรายการล่าผีทำไมอะ ถึงมาดูตอนกลางวันชาวบ้านนะคะเขาบอกว่าไม่เจอตัวแกนะคะ แกจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เขาไม่มีการมาบุกรุกนะคะตอนช่วงกลางวันนะ เพราะกลางวันแกก็คือยายแก่ๆ คือยายแก่ๆ เขาถึงทำประตูกั้นปิดเอาไว้ไงกันกลางคืน แล้วกลางวันแกก็เหมือนแบบคนแก่น่าสงสารอ่ะ คือคนแก่น่าสงสารอ่ะ แต่กลางคืนนี่ดิ ยาย ยายไปไหนแล้ววะ เข้าไปดูในบ้าน เข้าไปดูในบ้าน เนี่ยตอน TikTok ไปเห็นไฟมันวูบข้างในอ่ะ ยาย เฮีย เฮ้ยแกไม่มีพิธีอะไรแล้ว นี่ไง อะไรเนี่ย เนี่ยที่บอกพี่บอกพี่เห็นไฟวูบ แกทำอะไรวะ แกไม่มีค่ะในบ้านไม่มี คือเหมือนบ้านแบบ เฮ้ยถ้าถ้ากลางวันแกเป็นคนปกติทำไมแกอยู่สภาพเนี้ย ทุกคนสงสัยปะ ทำไมแกอยู่สภาพเนี้ย เฮ้ยหรือว่าแกมีอันนี้คือบ้านที่แกทำพิธีวะ หรือว่ามันมีหลังที่แกอยู่ปกติปะวะ เฮ้ยอันนี้น่าคิด คนปกติที่มาอยู่เงี้ย ทุกคน ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยไหนแกอยู่นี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 ่เห็นเห็นเห็น แกอยู่ ทุกคน ทุกคน แกนั่งอยู่ เฮ้ยมือสั่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหลังพิงก่อน เฮ้ย ยาย นี่ทุกคนเขียด เนี่ยแกจับกิน ยายตรงนี้มีเขียด ยายตรงนี้มีเขียดเขียดนี่เขียดอยู่นี่ ยาย ยาย ยายเขียด เขียดเขียด ยายเขียดอยู่นี่ จับเขียดกินดิ เร็ว ยายเขียดเขียดอยู่บนขอนไม้นะ อุ้ย อุ้ยเขียดกินจริงอุ้ย อุ้ยขอโทษ ไอ้เขียดขอโทษ เอ้า ทำไม เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน อุ้ยเขียดขอโทษ อุ้ยมันหนีทันปะวะ ยาย ยายกินของสดไม่ได้นะ ยายตั้งสตินะว้ายเฮ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยประตูประตู โอ้ยเหี้ย เหี้ยประตูมันไม่ออกประตูมันไม่ออกเหี้ยเหี้ย โอ้ย โอ้ย ไปไหนแล้ว อะไรนะแป๊บนึงนะพี่คอย อ่านคอมเมนต์นะ เล่นอะไรไม่เล่นอย่าเล่นผีปอบใช่ค่ะพี่อันนี้พูดจริงๆเลย พี่คนนี้พิมพ์ถูกมากๆเล่นอะไรอย่าเล่นอย่าเล่นกับผีปอบนะคะเขาไม่ใช่ผีและเขาไม่ใช่คนนะน่ากลัวกว่าผีนะคะ บอกไว้ก่อน แต่นี้คือชาวบ้านเขาบอกไงกลางวันเขาก็เป็นยายปกติแหละ ยายแก่ๆ แต่กลางคืนอย่าไปยุ่งกับแกนะ แต่อยากลองก็เข้ามา เขาบอกอย่างนี้ เฮ้ยโอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม้เลยล่วงมาวะ จังหวะเบรกเมื่อกี้ โอ้โห ข้อเท้า ไปไหนแล้ว โอ้ยข้อเท้าเคล็ดเลย นี่จังหวะจังหวะจังหวะออกตัววิ่งแล้วก็เบรก อือ เคล็ดสิจ๊ะ หัวเข่า อำเภอ เอาแล้วเฮีย เฮ้ย กู โอ้เจ็บ แล้วจะมาทำไมเขาขอให้มากันนะคะเขาพิมพ์กันอยู่ตลอดเวลาเราไลฟ์ที่ไหน เขามักจะพิมพ์กันอยู่ตลอด ไปเถอะไปยายควรไปยายควรไปยายควร เราก็ต้องมาตามคำขอ ถึงจะไกลก็ตาม โอ้ยข้อเท้าเคล็ดเลย โอ้เจ็บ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  ยายจ๋าบีอยากจะเตือนสติเขา ยาย ยายกินของสดไม่ได้นะ ยาย แล้วแผลที่หน้า เออแผลที่หน้าแกเหมือนโดนทำร้ายอ่ะทุกคนจนมันแห้งแล้วอ่ะแผลมันไปสะเก็ดหมดแล้วอ่ะ แต่แต่มารอบนั้นอ่ะแผลเละเลย ยาย โอ้ยขาเคล็ด ยาย ยายกินของสดไม่ได้นะยาย ฮะ ไอ้เหี้ย เออ โอ้พี่พี่ พี่เฮ้ย ยาย ยายไม่ใช่ปอบนะยายตั้งสติ เรียกสติเขาเรียกสติเขาเผื่อแกจะแบบ สงสัยในตัวเองอะ ว่านี่กูเป็นไรวะ ยายจ๋า อีกควน โอ้อยู่นี่อยู่นี่ ลองวีลองไม่ส่งเสียงทุกคนเดี๋ยววีขอซูม แป๊บนึง ชิบคืออะไร เฮ้ย ขนลุก ยายยายยาย ยาย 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 ยายควร ยายชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะยายควรคือฉายาที่พวกเราตั้งนะคะยายชื่อจริงชื่ออะไร ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ ยาย ยาย ไอ้หูตึงแล้วไอ้ที ยาย เฮ้ย แกไปคุกอะไรมาวะ ยาย เฮ้ยไปไปจังหวะทำไมมันเหมือน ร่างแกแบบโป่งโป่งวะทุกคน บางจังหวะทำไมเหมือนร่างแกโป่งโป่งแสงวะ ทำไมร่างแกโปร่งแสงวะ เฮ้ยมันมีบางจังหวะร่างโปร่งแสง ยาย ยาย เนี่ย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  รู้ว่าเป็นที่คอ เฮีย ว้ายเฮ้ยกูจะไปอ่านคอมเมนต์ทำไมไงเขาบอกให้ดูหน้าดูหลังหวานฟับเลยโอ๊ยพริกอีกแล้วโอ้เผ็ดเลยกู เฮ้ยข้าพริก โอ้ ยาย ทุกคนเห็นปะ ร่างโปร่งแสงเฉยเลยบางจังหวะจะเป็นบางจังหวะนะทุกคน หนีทันก็ดีใช่ค่ะพี่ถ้าหนีทันคือ ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าพลาดคือจบนะคะ ถ้าพลาดคือจบนะคะชีวิตคือจบเลย เฮ้ย โอ้ยเจ็บขาเฮีย เฮีย เอา พี่กล้องพิมพ์ไม่แตกโอ้ยเจ็บขา เฮีย กระสือไม่ใช่ครับพี่ ประตูเปิดไม่ออกเฮ้ย โอ้เจ็บ ยาย ยายครวน ยายอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ขึ้นชื่อว่ายาย หนูไม่รู้จักชื่อนะ แต่พอเรียกก็ออกมาตลอด มาหาหนูหน่อยนะยาย เตือนสตินะ ยายกินของสดไม่ได้นะ เสียงหัวเราะ มีเสียงหัวเราะวะ เฮ้ย เสียงเสียงว่ากูจะกินมึง กูจะกินมึง ชิบเป่ง กูจะกินมึง มึงกินทั้งหมู่บ้านแล้วเขาจนเขาไม่กล้าอยู่แล้ว ยายกินเขาทั้งหมู่บ้านแล้วจ้า เขาไม่กล้าอยู่กันแล้วจ้ะยาย เหี้ยแดกเขาทั้งแดกก็จะแดกเขาหมด กินเขาหมดเขาจนจนนี่ชาวบ้านแม่ไม่กล้าอยู่มึงแล้ว ยายจ๋า ไม่มีใครกล้าอยู่กับยายแล้วจ้า อยู่คนเดียวไม่เหงาไง เฮ้ยหัวเราะ หัวเราะเหี้ยเลยยายหัวเราะทำไมจ๊ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่มี ไวไฟ ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มี ไวไฟ ยาย ทุกคนเป็นห่วงบีโอเคค่ะพี่บีจะฟังทุกคนนะคะเดี๋ยวขออีกครั้งนึงนะคะพี่ บีขอทดเวลาให้ผู้ใหญ่ใจดีก่อน ยาย เงียบแปลกๆ ทุกคนแป๊บนึง ยาย เอาไปใช้วางมานี่ ไปใช้ไป ทุกคน ยาย อุ้ยไม่เอาไม่กล้า เฮ้ย กะว่าจะตั้งกล้องแล้วเดินเข้าไปไง เฮ้ย มาดิมา มาสิมาสิมายายยาย โอ้ยลมแรงเฉยเลยทุกคน ลมแรงแปลกๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคน โอ้ยเชี่ย อันนี้มันบ้านบ้านบ้านแกบ้านหลังเก่าไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันมีมันมีกรงมันมีลูกกรงวะทำไมมันมีกรงอะ กรงขังอะไรอะ อันนี้บ้านหลังหลังหลังแรกของแกเลย กรงขังอะไรอะ ยาย เฮ้ย กรงขังอะไรอะ อย่าบอกนะว่า ชาวบ้าน ยาย ว้ายเฮียเฮียเฮียอย่าหันหลัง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 เฮีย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  เฮีย เฮียเฮียพี่พี่พี่เปิดประตูหน่อยพี่เปิดประตูหน่อย ไปประตูประตูไม่ปิดไอ้เหี้ยประตูไม่ปิด ประตูเฮ้ย พี่ประตูปิดไม่ได้ พี่ เดี๋ยวยายออก โอ้ยจะว้ายโอ้ โอ้ยเจ็บข้อเท้าแล้ว โอ้ยไม่ไหวว่ะ
ร้อนเหรอ
นี่เจ็บหน้าขาเจ็บข้อเท้า